สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆพี่ป้าน้าอาทุกคนนะครับ เมื่อวานก็ ผมได้ทำการเทสสีน้ำอ้อยนะครับเบอร์เจ็ดสิบห้านะครับอ้อยอายุหนึ่งปี ก็เทสสีรสชาติความหวานให้ เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็ ทีนี้ก็มีเพื่อนๆก็โทรมาสอบถามกัน หลายคนนะครับเกี่ยวกับอ้อยเบอร์เจ็ดสิบห้านะครับซึ่งก็ จะขอแบ่งปันนะครับ ก็ตอนนี้ผมยังไม่มีนะครับยังไม่มี ก็คือ รุ่นที่แล้วที่ตัดไปนะครับที่ตัดไปเนี่ย ก็ตอนนี้กำลังย่างปล้องอยู่นะครับย่างปล้องอยู่ก็ได้ สามสี่ ปล้องนะครับ ก็ น่าจะอีก หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับถึง จะตัดแบ่งปัน ท่อนพันธุ์กันได้นะครับ ก็ใจเย็นๆกันนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าผมก็มีอยู่น้อยแล้วก็รุ่นก่อนเนี่ยผมก็ตัดขยายพันธุ์ไปเอง นะครับแล้วก็ตัดส่วนที่เหลือเนี่ย ก็ตัดส่งให้กับเพื่อนๆหมดแล้วนะครับ ทีนี้รุ่นใหม่ มันก็เพิ่งขึ้นมาก็ยังตัดไม่ได้นะครับก็ใจเย็นๆสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับ ผมก็เนี่ยครับเข้ามา เร่งเต็มที่แล้วนะครับเร่งเต็มที่แล้ว <laughs> เพื่อจะให้มันโต วันนี้ก็ เข้ามานะครับใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยแล้วก็กลบโคนเป็นครั้งที่สองนะครับเพราะว่า อ่าตอนนี้ ตรงนี้นะครับก็ อายุสองเดือนเต็มแล้วนะครับออยเบอร์เจ็ดสิบห้านะครับที่ผมได้ ถ่ายให้เพื่อนๆดูก็พออายุสองเดือนเต็มก็ เนี่ยครับวันนี้ก็ มา ใส่ปุ๋ยนะครับ แล้วก็กลบโคน เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ คือกลบไว้แบบหลวมๆนะครับกลบไว้แบบหลวมๆเพราะว่า อาพอ ฝนตก หรือว่าเราลดน้ำเนี่ยครับดินที่เรากลบโคนเนี่ย มันก็จะยุบไป อีกนะครับเพราะว่ากลบไปหลวมๆแบบนี้นะครับเพราะว่ากลบปุ๋ย ก็คือใช้ดินกลบปุ๋ย นะครับแล้วก็ ไม่ได้กลบแน่นอะไรมากนะครับ เพราะว่าถ้าฝนตกปุ๊บมันก็จะยุบมันก็จะแน่นตัวลงไปเองแล้วก็จะมีปากหลุมไว้ให้เรานะครับแต่ว่าเนี่ยพอเรากลบใหม่ๆแบบนี้มันเหมือนกับว่า อ่าเราไม่มีปากหลุมไว้ให้เลยนะครับ นี่มันกลบดูว่ากลบเต็มนะครับแต่จริงๆมันก็ พอมันยุบไปมันก็ไม่เต็มนะครับเนี่ยครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ อัดแน่นเปี้ยอะไรแบบนั้นนะครับกลบแค่หลวมๆนะครับกลบครั้งที่สอง ตอนแรกก็ ที่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะครับก็คือตอนอายุหนึ่งเดือน สองเดือนมันก็ โตขนาดนี้นะครับ ก็อาจจะโตไม่ดีเท่าที่ควรนะครับก็เหมือนที่ผมบอกเพื่อนๆนะครับก็คือดินทรายล้วนๆเลยตรงนี้ นะครับ ก็ ต้องหาขี้วัวขี้ไก่ อ่าพวกวัตถุอินทรีย์วัตถุอะไรมาใส่กันเยอะบำรุงกันเยอะนะครับที่นี่มันถึงจะขึ้นสวย นะครับเนี่ยดินทรายล้วนๆนะครับทราย อ่าฝนตกก็ อ่าน้ำท่วมเป็นขี้โคลน อ่าพอฝนแรงไม่กี่วันนะครับดินก็จะแห้งเลยนะครับจะแห้งเร็วมากๆบริเวณแถวนี้เพราะว่าดินมันไม่อมน้ำไม่ไม่ซับน้ำนะครับ มันเป็นดินทราย นะครับก็ทำยากกันนิดปลูกยากกันนิดหนึ่งแต่ก็ ก็จะพยายามบำรุงกันให้เต็มที่นะครับ ก็ดูว่า อ่า มันจะขึ้นเป็นยังไงบ้างนะครับอ้อยเบอร์เจ็ดสิบห้านะครับเพราะว่า ไอ อีกฝั่งหนึ่งนะครับที่ว่าผม ปลูกที่ดินทรายแบบนี้นะครับดินเหมือนกันมันก็ ถือว่าเจริญเติบโตได้พอประมาณนะครับผมก็เลย นะครับก็เอาอ้อยนี้ก็มาปลูก ที่ว่าที่ดินมันเป็นแบบนี้นะครับ นะครับมันก็ เริ่มเจริญเติบโตกันนะครับ อ่า สวยบ้างไม่สวยบ้าง นะครับ ก็ว่ากันไป ก็ไม่ได้หวังอะไรมากมายนะครับเอา กะว่าเอาระดับไม่ต้องว่าใหญ่โตมโหฬาร คือระดับกลางๆก็พอแล้วนะครับเพราะว่า ที่ดินบริเวณแถวนี้เนี่ยก็ทำใจไว้แล้วว่ายังไงมันก็ จะไม่โตเหมือน ลำไม่โตเหมือนกับบริเวณอื่น นะครับ มันจะไม่โต เท่าไหร่นะครับดินแบบนี้นี่ต้องทำใจนะครับ ก็ไม่ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ นะครับแต่ก็อายุสองเดือนเราก็ ยังมองไม่ค่อยออกนะครับว่ามันจะงามขนาดไหน นะครับ นี่ครับอ้อยเบอร์เจ็ดสิบห้า นะครับนี่ก็ลักษณะใบนะครับใบก็จะเล็กมาก ใบ เหมือนกับไอสายน้ำผึ้งใต้นะครับใบก็จะชี้แล้วก็ จะหยิกข้างบนนะครับจะงอข้างบนใบจะเล็กๆนะครับ ไม่เหมือนกับ พวกสุพรรณบุรีห้าสิบหรือว่าสุพรรณหนึ่งใบ ใบเขาจะใหญ่ แต่อ้อยเบอร์เจ็ดสิบห้านะครับให้เพื่อนๆสังเกตดูเนี่ยใบมันจะเล็กมากๆนะครับใบเล็กใบชี้ขึ้นบน นะครับแล้วก็งออยู่ข้างบนเนี่ยครับมางอ งออยู่ข้างบนแบบนี้ นะครับนี่ครับลักษณะอ้อย นะครับเบอร์เจ็ดสิบห้านะครับเพื่อนๆครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้ก็ คือจะมาบอกกับเพื่อนๆว่า นะครับใจเย็นกันอีกนิดนึงไอ้ที่รุ่น รุ่นก่อนที่ตัดไปก็น่าจะ อีกเดือนเดือนถึงสองเดือนนะครับถึงจะตัดได้ ส่วนบริเวณแถวนี้เนี่ย ก็น่าจะอีกสามเดือนนะครับอีกประมาณสามเดือนถึงจะ แบ่งปันท่อนพันธุ์ให้กับเพื่อนๆได้นะครับ ผมก็จะเร่งให้เต็มที่นะครับก็ ติดต่อกันมาหลายเจ้านะครับแต่ผมก็ ไม่มีให้นะครับไม่มีให้ตอนนี้ ใจเย็นๆใจเย็นๆ อีกนิดนึง เอาละครับวันนี้ก็ เสร็จภารกิจ วันนี้ก็มากลบ หลุมอ้อยเบอร์เจ็ดสิบห้าครับได้ยี่สิบหลุม ยี่สิบหลุมนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนตก ฝนก็เริ่มตกเราก็ใส่ปุ๋ยนะครับมันก็จะได้น้ำฝนเผื่อมันก็จะได้เจริญงอกงามขึ้นเร็วนะครับได้น้ำฝนไม่เหมือนกับเราลดน้ำนะครับตอนนี้ก็ตกเกือบทุกวันนะครับพอช่วงบ่ายๆเนี่ยก็ตกเกือบทุกวัน ก็เร่งให้เต็มที่ นะครับพยายามเร่งให้เต็มที่นะครับ ยังไงถ้าพอมีแบ่งปันวันไหน นะครับผมก็ จะบอกกันนะครับก็ ไม่หวงนะครับไม่หวงเดี๋ยวค่อยบอกกันแจ้งข่าวกันใจเย็นๆกันนิดเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ